พายุเข้าลมพัดมาสร้างว่าพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างล้มระเนระนาด ไม่มีอะไรแน่นอนผู้ฉลูผู้มีหูข่อย <gasps> ลมเบิด ต้นผักกระถินพี่น้อง ลมมาบาดเดียวปลิวหมด โอ้ย ฟื้นคืนชีพแล้วกระถินขึ้นทิน <gasps> ลมแห้งพี่น้องพายุเข้าฝรั่งเศสเด้อ ลมแต่ต้นไม้แต่ข่อยบ่ลมเด้อข่อยยืนอยู่เออพอแล้วก็ลมใน มึงท้องฟ้าพี่น้องจ้า